ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
เออ
แกงเห็ดเผาะใส่
ใส่น้ำ ใส่ปลาใส่ปลาใส่ปลา
อเจาะ เอาบ่ ใส่ปลายางเด้อค่ะ
อืมลุยกันเลย
ลุยกันเลย เขา
นี่
ฮ้อนเด้อระเบ้อ
มาจริง เออ
มันบ่ได้รู้สึกฮ้อนอุ๊ย น้ำลายแตก
นี่
อืม
บอกอืม อืม มันบอกว่าเล็ดแห้ง สูตรไปแล้ว
สูตรแม่นก
อืม ลุยเลย อืม
อืม
ใส่มือบริหาร ใส่พี่น้อง ฟังเสียงฝนตกเลย ตอนมาบ่ตก ตอนตอนอยู่นั้นบ่ตกแต่ว่าตอนนี้ตกเสย อืม
แซ่บบ่
แซ่บ อืม
อืม
มื้อนี้อยู่เถียงนาน้อย อืม มันมีเสียงปอกเลย มันบอกอะ เมื่อกี้เอ่ยหวัดเสียวว่ะ
อืม อืม
มันคือระเบิดแขว แขวระเบิด
ระเบิดแข้ว
อืม เอ้ยได้ยินบ่ อืม
อืม
อืม อืมเอ่ยกระตองยัง
อะไร
อันนี้ของเรา อันนี้ของเอ่ย ฝากเนี่ย
อันนี้ก็คือปลายาง
แสบแห้ง เคยกินแหละ นัวๆนุ่มๆอ่ะ ละลายในปาก
แกงเห็ดเผาะใส่ลำอีหลอก
ฮะ
แกงเห็ดเผาะใส่ลำอีหลอก
พริกให้เนี่ย นี่นี่คือหัวปลา ไอ้หูบ่
อืม
บ่หู เอา เอา
อืม
ปลาหนุ่มแห้ง อืม มือ มือพอดำเองครับ พี่น้องเขาบอกว่า พอดำอยู่ ลืมพอดำ อุ้ยเอื้อยเบิ่งพริกละ บีหลายๆบีปลา
อืม
อืม
โฆษณาขายมันอยู่
โฆษณาเลยอะ
ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดสนใจแกงเห็ดเผาะอืม สนใจเห็ดเผาะเด้อค่ะ สามารถทักแชทแอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ
อืม
อื้อหือแกงเห็ดเผาะ
เอาคำใหญ่ๆดีกว่า อืมเอื้อยมักปลาปะ มันมีประโยชน์ดี อืมเออ อืม ปลาลังอะไรไปเลย เออขอหนัง
แล้วเบอร์มักกิน เห็ดหยังมักที่สุด
เห็ดเฟือง
แซ่บบ่
แม่น แกงกับหน่อไม้อืมชิ้นหนึ่งเลย
อืม
อืมเอื้อนเนี่ยกับปลา เดี๋ยวนี้ อุ้ย
อืม
อืม โอเคเลยอืมมาแหนกันเลย
นี่หน่วยใหญ่ๆกินบ่เอื้อมักกินหน่วยน้อยๆอะ
อืมอืมต่างหลายต่างหลายอืมก็ว่าเอียนเนี่ยแซ่บกว่าเพราะว่ามันบ่มีกะเอื้อยมักกินหยังที่สุด
บ่รู้
เอากันรู้ได้ว่าเอื้อยมักกิน
กิน
ฮะ
กินหยัง
แบบ
เอื้อบ่มักกิน
แม่นบ่ เอื้อยมักกินปลาปลาแดก
เอื้อมักกินกุ้ง
เฮ้ยแล้วก็กินซุปหน่อไม้
หมกหน่อไม้
แล้วก็ทอดไก่
บ่เอื้อบ่มักกินทอดไก่
อย่ามายิ้มเอื้อยกินคุมื้ออืม
อืม
เอื้อยบอกเขาพี่น้องว่าว่า
ว่า
ว่าเอาไว้ใส่
เห็ดเผาะเด้อค่ะเอามาแต่ป่าพู้นเด้อค่ะ
มันสิอยู่ในดินลึกๆอะแต่ว่าบ่ลึกนะเรามันสิกลม
สีหยัง
ๆสีดำ
อืม
แล้วก็สีน้ำตาลผสมกัน
เป็นหยังเห็ดเผาะคือสีดำ
ตอนมันตอนตอนมาต้มแบบนี้มันสินี่นี่ด้านด้านหลังมันสิเป็นสีน้ำตาลอ่อน
อืมอืม
เป็นหูเบิดเนื้อของเห็ด
ฉันมักกินเห็ดอันใหญ่หรือเห็ดอันน้อย
บางครั้งก็จะสวบเห็ดไปเบิดอันคำเดียวกลางๆก็ว่า
อืม
หืมนี่ซากซากซากปลาอืมแซ่บโอ้
อืม
ยแล้วกันโซ่ว่าเห็ดเผาะแตกปัง
อืม
<laughs> ใช่ไหม
อืม
อิ่มยังบ๊ายบาย
แล้วเบิ่งอิ่มยังครับ
อิ่มแล้ว
อืม ค่ะ พี่น้องคนใดสนใจเห็ดเผาะเด้อค่ะ สามารถทักแชท แอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ แล้วก็มีเห็ดระโงกนำแม่นบ่ล่ะเบ้อ ค่ะ พี่น้องคนใดสนใจก็นั่นแหละค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ